ไฟอยู่พุ่น
สวัสดีครับ
วางเลยครับ
สวัสดีนะครับผมพี่น้องชาว YouTube นะครับเบิร์ดสปูสุคนนะครับพี่น้องทางในประเทศและต่างประเทศอยู่สุหมองสุบอนครับผมพอกันคือเก่าครับผม บ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับมื้อนี้นะครับสิพา หามาเบิ่งการ ซ่อม นะครับผมคีย์บอร์ดรุ่น Yamaha PSR 700 นะครับผม มื้อนี้เครื่องมีปัญหานะครับ เครื่องนี้มีปัญหานะครับหลายระบบนะครับ ก็เลย ตรวจเช็คนะครับผมเป็นของลูกค้านะครับเป็นมาสอบนำวันนี้นะครับช่างนะครับ อาจารย์หม่ำอิเล็กโทรนซิ่งนะครับอำเภอกันทรารมย์ นะครับเป็นผู้ดำเนินการ นะครับผม ซ่อมแซมนะครับ ปัญหาก็มีอยู่หลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นระบบหน้าจอนะครับบ่ว่าสิเป็นระบบ ปุ่มสัมผัสปุ่ม โซโล่นะครับ ก็สิบ่ว่าสิเป็นริมครับผมมื้อนี้ ก็สิได้ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด นะครับ ให้มัน สะอาดในการกดนะครับผมสปริงนะครับเบิ่งว่ามันสิ อันนี้บ่นะครับฮอดมือช่างแล้วครับผมบ่มีปัญหาครับอันนี้ ทุกอย่างต้องลงตัวแน่นอนนะครับ
สองเลย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อนะครับผมสำหรับพี่น้องนักดนตรีนะครับผู้ใดที่มีคีย์บอร์ด
อ๋อ
นะครับใส่อิเล็กโทรนนะครับมีปัญหาหยังนะครับ ติดต่อได้นะครับผมช่างหม่ำอิเล็กทรอนิกส์ครับอยู่อำเภอ กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังไล่ระบบนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็รุ่นเก่าเติบนะครับรุ่น แต่ก็ ถ้าเฮ็ดขึ้นมาดีๆก็ใช้งานได้นะครับ ทางสิซ่อมแซมแล้วก็สิลงจังหวะให้เพิ่นได้ไปเล่นนะครับ นี่ลูกค้าครับผมทบทางอำเภอยางชุมน้อยนะครับ มันเป็นจั่งใดอ้ายปัญหามัน
ไอ้ คีย์บอร์ดมันโดนน้ำมาปิ้นข้างล่างแล้วมันหลอกเราต้องมาลงคาร์บอนใหม่หรือเคลือบน้ำยาเอาครับ
อ๋อ ครับผม การใช้งานเนาะครับเนาะเพิ่นก็ซื้อมือสองมือสามมานะครับ มันก็ต้องมีปัญหาแหน่นะครับ ช่างตอนนี้เพิ่นรู้สาเหตุแล้วครับเหลือแต่ รื้อออกนะครับมาจัดลงคาร์บอนใหม่นะครับ หรือผู้ใดมีอาการแนวนี้ครับผม ก็ อยากซ่อมแซมนะครับ บางเทื่อเราก็ซ่อมได้ใช้งานได้ครับบ่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ สำหรับอาจารย์ดนตรีนะครับผม เพิ่น เบิ่งได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับช่างหม่ำอิเล็กทรอนิกส์ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดครับผมเครื่องดนตรีนะครับบ่ว่าสิเป็นกีตาร์คีย์บอร์ดครับได้เบิดนะครับ อันนี้เพิ่นมาเล่นอยู่สำนักงาน ฟูมิวสิกวีสุภาพรนะครับ มาซ่อมให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมสิ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนตัวนี้กำลังรื้อนะครับ หาสาเหตุมันสิมีอีหยังเนี่ยครับเป็นไรตอนนี้พอแล้วนะครับ2-3ปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวสิได้ ทดลองเสียงนะครับ ให้เบิ่งนะครับ หลังจาก test ระบบ ตอนนี้มา test ระบบนะครับโซโล่นะครับ intro นะครับ โซโล่กลองนะครับ ดังแล้วครับผมเมื่อกี้มันโซโล่บ่ได้ครับ เพิ่นลงคาร์บอนใหม่นะครับ
คีย์บอร์ดในตำนานครับ
คีย์บอร์ดในตำนานครับ
ปกติเบิดบ่เราสามารถเช็คได้ครับโซโล่
มาตอนแรกโซโล่บ่ได้นะครับ
ครับ รุ่นพวกนี้จะมักมีปัญหาลูกยางจมครับ คาร์บอนมันเบิดเราก็สามารถเติมคาร์บอนได้แต่ตัวนี้ผมใส่น้ำยาเคลือบปุ่มคาร์บอนมันก็สามารถกดได้ปกติแล้วครับ แนะนำคุณลูกค้าทุกคนอย่าไปเอาดินสอขีดนะครับเป็นความเข้าใจผิด มันบ่แม่นรีโมททีวีครับผม เอาคาร์บอนใส่เลยครับ โอเคครับ
ครับผมครับช่างเพิ่นบอกว่านะครับ แนะนำนะครับว่าอย่าใส่ มีบางคนเนาะครับเนาะเพิ่นเข้าใจผิดนะครับเพิ่นไปใส่ดินสอขีด แทนนะครับ มันบ่แม่นรีโมทเพิ่นว่านะครับ
แก้ปัญหาได้ชั่วคราวครับแนวนั้นครับคันแก้ปัญหาถาวรคือเอาคาร์บอนฉีดใส่เลยหรือเคลือบเลยครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
ไปตามขั้นตอนนี้เลยครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เสร็จแล้วครับสำหรับปุ่มโซโล่นะครับ มาเบิ่งครับผมซ่อมแซมเรียบร้อยครับผมประกอบเรียบร้อย ครับตอนนี้ ช่างหม่ำอิเล็กทรอนิกส์ครับหรือว่าอาจารย์หม่ำคีย์บอร์ดซิ่งครับซ่อมเสร็จเรียบร้อย เสร็จทดสอบเสียงนะครับผม คีย์บอร์ดในตำนานครับผมรุ่น yamaha psr s700 ครับ จากเดิมๆมาปุ่มหยังก็กดบ่ได้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมช่องคักเอาโล Channel ครับผม วันนี้นะครับ สุดยอดครับผมอาจารย์หม่อมอิเล็กโทรนซิ่งครับ ทุกอย่างลงตัวนะครับผม ปุ่มทุกปุ่มใส่ได้ปกติครับผม ปัญหาก็คือ มันกดบ่ดังครับผม อาจารย์ช่างหม่ำเพิ่นก็ได้ ลงคาร์บอนใหม่นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องคักเอาโล Channel ครับผมวันนี้บ่าวศักดิ์ศิลาพี่น้องสมิสกรนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ